โอเค เนาะ ก็อย่างต่อนะครับก็ช็อตนี้ก็เราก็จะมาพูดถึงอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนะ male reproductive ซึ่งแบ่งจากการดูนะฮะ อวัยวะส่วนนอกก็คือเรามองแล้วมองจากข้างนอกแล้วเราเห็นอะไร ของผู้ชาย นะเห็นลึงเห็นถุงอัณฑะ นะอวัยวะเพศของผู้ชายเราก็เรียกองคชาตหรือลึง ภาษาอังกฤษเรียก penis นะ penis เห็นอัณฑะนะฮะของผู้ชายเรียก scrotum scrotum นั่นเองอันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นจากภายนอกแต่ส่วนที่เรามองไม่เห็นจากภายนอกเราต้องผ่าเข้าไปดู นะฮะ ผ่าเข้าไปดูนั่นคืออะไรก็คือลูกอัณฑะ นะมันอยู่ในถุงอัณฑะ ลูกอัณฑะเนี่ยนะมันก็จะมีถุงหุ้มอยู่แต่เรามองไม่เห็นหรอก นะมันถุงหุ้มแต่เรามองลายๆได้มันเป็นกลมๆอยู่แหละ เราเรียก testis นะฮะ testis แล้วก็มีก้านอัณฑะ อันนี้ก็ต้องผ่าเข้าไป นะก้านอัณฑะเรียกว่า epididymis นะ epididymis มีท่อน้ำอสุจิ นะครับ vas deferens นะครับมีถุงเก็บน้ำอสุจิ นะ seminal vesicle มีต่อมลูกหมาก เคยได้ยินไหมต่อมลูกหมาก <laughs> มักจะเจอในรถใช่ไหม <laughs> คนผู้ชายเรามีต่อมลูกหมากนะต้องไปเช็คต่อมลูกหมากหน่อย <laughs> แต่ของเรานี่ต่อมลูกหมากในร่างกายของอวัยวะเพศชายก็เรียก prostate gland ซึ่งผู้ชายก็จะเป็นปัญหาเวลาอายุมากๆเรามักจะเกิด ต่อมลูกหมากโตหรือบางคนเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะครับ แล้วก็มีต่อมขับเมือก Cowper's gland นะเป็นต่อมขับเมือกอันนี้ก็ต้องผ่าดูเราถึงจะเห็น นะฮะ นี่มาดูอวัยวะเลย ถ้าเรามองจากภายนอกนะตัวนี้คือ penis ใช่ไหม penis เป็นตัวอวัยวะของผู้ชายที่ยื่นออกมานะครับ
ตอนนี้น้องไม่เห็นรูปเลยนะคะเป็นไฟล์
ไฟอะไรจ๊ะ
ดูอย่างเดียวใช่
อ๋อยัง
อันนี้ถ่ายรูปไปแล้วค่ะ
โอเคมันอ๋อแสดงมันไปช้า โอเคเห็นรูปแล้วนะ อันนี้เป็นโครงสร้างของสรีระผู้ชายวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งอันนี้เขาผ่าตัดแบ่งครึ่งซ้ายขวา นะแบ่งครึ่งเราก็จะแบ่งอัณฑะเอาเป็นซ้ายขวา อวัยวะผู้ชายโดนตัดไปครึ่งเลย <laughs> ผ่าซีกเลยนะครับ อันนี้แหละทั้งอันเนี่ยทั้งของผู้ชายเนี่ยเขาเรียก penis นะครับ ส่วนปลายสุดที่เป็นใหญ่เหมือนโคนเห็ดตรงนี้เราเรียกว่า glans penis glans แปลว่าใหญ่นะ มันจะพองโตขึ้นมา glans penis นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นภายนอกคือ penis แล้วก็จะมีถุงหุ้ม นะเป็นหนังหุ้มย่อห้อยย้อยลงมาตรงนี้เราเรียกว่า scrotum นะอันนี้เป็นตัวจากภายนอก นี้พอผ่าเข้าไปภายใน แน่นอนตรง scrotum พอผ่าเข้าไปอะไรก็เราก็จะเห็นลูกกลมๆอยู่ตรงนี้เราเรียกว่าอัณฑะก็หรือ testis นั่นเอง Testis ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนว่าหน้าที่แต่ละของเขาทำอะไรได้บ้าง นะครับ แล้วก็มีก้านอัณฑะ อันนี้เป็นก้านอัณฑะนะที่เป็นเหมือนตัวหนอน นะที่เป็นเหมือนตัวหนอนแล้วนอนซบกับไข่อยู่ testis ชูเนี่ย นะครับ เราเรียกว่าก้านอัณฑะหรือ epididymis นั่นเองนะครับ แล้วก็จะ
เวลาสอบมีอะไรพวกนี้ไหมจ๊ะ
มีครับ มีเขาก็จะถามหน้าที่ว่าตัวนี้ทำหน้าที่อะไร นะครับ
จำเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อ๋อจำเป็นภาษาไทย เพราะว่าเวลาสอบสอบเป็นภาษาไทย <laughs> แต่เราทับศัพท์ไปด้วยเนาะ อันนี้แต่จริงๆภาพพวกนี้มันเป็นภาษาอังกฤษแต่เราก็ทับศัพท์ไปด้วยว่ามันคืออะไร ก้านอัณฑะ ตัวนี้ ท่อ duct deferens นี่เป็นท่ออสุจิ นะครับ เป็นท่อนำ เดี๋ยวอาจารย์ย้อนกลับไปนิดนึง เมื่อกี้ก็คือท่อน้ำอสุจิ vas deferens นะฮะเราเรียกว่าท่อน้ำอสุจิในภาษาไทย นะตัวนี้เส้นนี้ เพราะ จริงๆแล้วอัณฑะเนี่ยเป็นตัวสร้างสเปิร์ม พอสร้างเสร็จแล้วมาเก็บอยู่ที่ก้านอัณฑะ นี้พอเก็บมากๆเข้า ตัวอสุจิก็จะวิ่งขึ้นไปตามท่อน้ำอสุจิ นี่ท่อนี้ก็จะพาดขึ้นไปครับ พาดขึ้นไป แล้วก็ไปพาดที่กระดูกหัวเหน่า ตรงนี้เป็นกระดูกหัวเหน่าของผู้ชาย หัวเหน่าเป็น pelvic bones นะฮะ หัวเหน่า แล้วไอ้ที่กลมๆเนี่ย สีแดงๆใหญ่ๆนี่คือกระเพาะปัสสาวะ ของผู้ชาย กระเพาะปัสสาวะ ซึ่งเวลาเรากดเนี่ย มันจะอยู่เหนือหัวเหน่า ครับนะฮะหรือหัวเหน่าเลย กระเพาะปัสสาวะ และกระเพาะปัสสาวะเขาจะมีแขน มีตัว มันไม่ใช่แขนเราเป็น ureter ก็คือเป็นท่อนำ น้ำปัสสาวะ นะครับ ไอ้ท่อเนี้ย มันเป็นท่อที่มาจากไต น้ำจากไตเนี่ยจะลงสู่กระเพาะปัสสาวะ แล้ว ไอ้เส้นท่อนำอสุจิเนี่ยมันดันลอด มันเหมือนไปพัก นะเหมือนมันเกี่ยวไว้เห็นไหมเหมือนไปลอดไว้ให้มันอยู่ได้ <laughs> มันก็เข้าใจไปอยู่กันนะ มันก็เข้าลอดแล้วก็ไปพักอยู่ตรงนั้นทำให้มันทรงตัวอยู่ได้นะครับ ลอดเข้าไปไปอาศัยเขา แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะมาอยู่ที่มาเจอถุง เก็บอสุจิ เราเรียกว่า seminal vesicle ถุงเก็บน้ำเชื้อนั่นเอง อย่างเราเรียกถุงเก็บน้ำเชื้อ นะครับ นี่ถุงเก็บน้ำเชื้อเนี่ยพอถึงเวลาที่จะปล่อยออกก็ก่อนจะออกมันก็จะมีท่อนำน้ำเชื้อนะครับ หรือ ejaculatory duct นะ ท่อนำน้ำเชื้อ นะครับ ออกมาแล้วก็มาสู่ท่อ นะตอนนี้เป็นท่อปัสสาวะ โทษทีเดี๋ยวมันเลยไป แล้วก็มาออกท่อเดียวกับท่อที่นำปัสสาวะที่ออกมา ท่อน้ำปัสสาวะ เพราะฉะนั้นท่อที่นำอสุจิออกมาเนี่ย น้ำกามพูดง่ายน้ำกามออกมาเนี่ย กับท่อที่เป็นน้ำปัสสาวะเป็นท่อเดียวไหม เป็นท่อเดียวกัน ใช่ เห็นไหมแล้วเรามาดูตรงนี้ น้ำปัสสาวะอยู่ตรงนี้ มีสายนี้มาเห็นไหม นะครับ อันนี้เวลากลไกของเราเวลาที่เราปวดฉี่ นะครับ หรือเราเอาเวลาที่หลั่งน้ำกามเนี่ย มันจะมีกลไกที่จะไปปิดไม่ให้น้ำปัสสาวะออกมาด้วย นะ จะมีกล้ามเนื้ออยู่แถวนี้นะ ไปรัดบีบไว้ไม่ให้ กลไกอัตโนมัติ ไม่ให้ออกมาพร้อมกัน นะ ไม่งั้นเวลาปล่อยน้ำอสุจิแล้วก็เดี๋ยวปัสสาวะออกมาสิใช่ไหมฮะ <laughs> นะฮะต้องมีตัวคุมไว้ตัวครับ แต่ก่อนที่จะถึง ท่อนำน้ำกามแล้วเนี่ย มันจะมีต่อมเล็กๆอยู่ 2 ต่อมข้างๆซ้ายขวา เดี๋ยวเราจะดูในภาพนี้อีกทีนะ ตรงนี้ต่อมเรียกว่า bulbourethral gland นะ bulbourethral gland นี้ก็จะเป็นต่อมขับน้ำเมือกของผู้ชาย เป็นตัวหล่อลื่น ให้ ซึ่งมีสภาพความเป็นกรดด่างที่เหมาะสมทำให้อสุจิที่ออกมาจากถุงเก็บน้ำเชื้อเนี่ยสามารถอยู่ได้ แล้วก็เป็นตัวหล่อลื่นให้มีน้ำเมือกออกมาก่อนที่จะมีอสุจิ อย่างผู้ชายเนี่ยพอเรามีอารมณ์ทางเพศเนี่ย นะฮะบางทีน้ำอสุจิไม่ออกแต่เขาจะมีเมือกลื่นๆไหลๆออกมาก่อนถูกไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เกิดจากกลไกของธรรมชาติตรงนี้ นี้ถ้าเรามองในภาพนี้ นะฮะเป็นภาพที่ อันนี้มองซีกเดียว แต่นี้พอมองสองข้างเลย นะครับ แน่นอนตรงกลางก็เป็น penis เป็น penis แล้วก็มีท่อนำน้ำปัสสาวะออกมา ซึ่งเป็นท่อเดียวกับนำน้ำกามออกมานะครับ ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ซ้ายขวาแน่นอน นะครับ ก็มีอัณฑะ มีก้านอัณฑะ แล้วก็มีอะไรครับ เส้นยาวๆนี้คือขึ้นไป เป็นท่อนำ อสุจิ ก็ตัวอสุจิมันอยู่ที่นี่ มันจะเป็นตัวนำอสุจิไปพาดเห็นไหมเห็นไหมมันไปขอไปซบกับ <laughs> ไปซบกับอะไร ยูเรต ที่มาจากไตนะครับ แล้วก็มาสองข้างเลยเห็นไหมมาสองข้าง เรามีสองข้างนะครับ ผู้ชายมีสองข้าง ลงมาคล้ายกันเลย เสร็จแล้วก็มาเก็บอยู่ที่กระเปาะนะครับ อันนี้ก็ผ่าซีกให้เราเห็น seminal vesicle คือถุงเก็บน้ำเชื้อ แต่นี่ไม่ได้ผ่าซีก นะ เป็นถุงกระเปาะ น้ำเชื้อ ไอตัวอสุจิก็จะมาเก็บอยู่ที่นี่นะฮะ ตัวอสุจิเลยมาเก็บไว้พักไว้ที่นี่ เรียกว่า seminal vesicle นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ มีต่อมลูกหมากอยู่ครับ ดูนะครับ เนี่ยที่เห็นเป็นป่องๆเนี่ยเหมือนลูกชมพู่เนี่ยนะ เรียกว่า prostate gland Prostate gland เนี่ยจะอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะ นะฮะต่อจากถุงเก็บน้ำเชื้อ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรู้หน้าที่ว่า prostate gland ทำหน้าที่อะไร แต่ prostate gland เนี่ยจะคุมหมดเลยนะ คุมเหมือนลูกชมพู่แล้วคุมแล้วก็เหมือนเป็นลูกชมพู่แล้วก็มีสายยางอะไรสอดเข้าไปลูกชมพู่จนทะลุออกมาเป็นช่องนี้ เป็นช่องของนำน้ำเชื้อกับน้ำปัสสาวะ อันนี้จะกลมล้อมเลยนะ จะล้อมเลย นี่อันนี้เขาผ่าให้เราดูก็เลยจะเห็นช่องที่มันผ่าน นี่ไอ้ต่อมลูกหมากเนี่ยทำหน้าที่อะไรถ้ามันผิดปกติ ถ้ามันโตขึ้น เนื้อเยื่อตรงนี้มันโตมันจะไปเบียด มันจะเบียดทำให้ช่องที่นำน้ำ ปัสสาวะ หรือนำน้ำเชื้อเนี่ย แคบลงถูกไหมครับ คนที่เป็นต่อมลูกหมากโตก็จะเกิดอาการปัสสาวะออกยากมาก บางทีหยดเป็นติ๋งๆ ไม่ได้ออกพุ่งโชน แล้วก็จะปวดทรมาน ฉี่ครั้งหนึ่งต้องใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะหมด นี่นะครับ เกิดจากภาวะต่อมลูกหมากโต นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ต้องไปเข้าไปบางคนต้องไปผ่าตัดไปถ่างมันออก น้ำปัสสาวะหรือน้ำกามอะไรต่างๆ มันถึงจะออกได้ นะครับ ตรงนี้นั่นเองนะมันมีลักษณะที่ว่ามันเป็นตัวคลุมทางเดินของ ท่อนำ น้ำเชื้อน้ำกามหรือท่อนำน้ำปัสสาวะออกมานะครับ หลังจากนั้นพอผ่าน prostate gland ไปแล้วเนี่ย หรือตัวต่อมลูกหมากแล้วก็จะมีต่อมอย่างที่อาจารย์บอก ตรงนี้ก็มีต่อมอยู่ 2 ต่อมนะครับ หรือต่อม Cowper's หรือ bulbourethral glands ตรงนี้ ตุ่มๆนี้เห็นไหม ไอ้ตุ่มๆเนี้ยที่เป็นตัวสร้างน้ำเมือก หล่อลื่น ท่อนำนะทำนำน้ำเชื้อนำน้ำอสุจิ หรือท่อปัสสาวะ นะเวลาที่มีอารมณ์ผู้ชายมีอารมณ์ก็จะหล่อเลี้ยงตรงนี้ทำให้สภาพความเป็นกรดด่างของเขาตรงนี้พอเหมาะ แล้วก็เป็นน้ำหล่อลื่นที่ทำให้ตัวอสุจินั้นเคลื่อนตัวได้ออกมาได้ดีขึ้นนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำเชื้อที่ออกมาเดี๋ยวเราก็จะเรียนว่ามันจะเกิดจากน้ำ นอกจากตัวอสุจิเป็นตัวตัวแล้ว มันยังมีตัวต่อมลูกหมากเนี่ยสร้าง นะเป็นน้ำเลี้ยงตัวอสุจิไว้ด้วย ซึ่งจะมีวิตามิน มีกรด มีเกลือแร่ มีอะไรต่างๆ เลี้ยงด้วย และมีความเป็นกรดเป็นด่าง ขณะเดียวกันตัวหล่อลื่นทำให้ ท่องทางเดิน นำตัวอสุจิได้สะดวกก็เกิดจากต่อมของ Cowper gland หรือ bulbourethral gland หรือต่อมขับเมือก ถ้าภาษาไทยเรียกต่อมขับเมือก นะอยู่ตรงนี้นั่นเอง นะครับอันนี้ก็เป็นนกลไก เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของแต่ละส่วนเมื่อเราเห็นภาพแล้วนะฮะเรามาลองลุกดูว่า นี่ถุงอัณฑะเรามาดูถุงอัณฑะทำหน้าที่อะไร ถุงอัณฑะคือสิ่งที่เราเห็นข้างนอกซึ่งมันคุมลูกอัณฑะอยู่ นะครับ ซึ่งมีรอยย่นนะครับเป็นสีดำเป็นสีคล้ำๆนะมีลักษณะเป็นรอยย่น นะครับอันนี้มีหน้าที่รักษาอุณหภูมินะครับ เพราะว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่จะ อัณฑะจะสร้างอสุจิได้จะต้อง มีอุณหภูมิที่สม่ำเสมอเหมือนเลี้ยงตัวอ่อนไว้ นะครับถ้าอุณหภูมิมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะเดี๋ยวหนาวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ การทำตัวอสุจิก็จะอยู่ไม่ได้หรือการสร้างจะไม่สมบูรณ์ นั้นไอ้ถุงเนี่ยก็มีประโยชน์ครับที่มันหุ้มไว้มันก็จะเป็นตัวควบคุมให้อุณหภูมิภายในเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่สวิงจนเกินไป นะฮะทำให้กระบวนการผลิตตัวอสุจิเนี่ยหรือสเปิร์มเนี่ยทำได้เป็นปกติ นั้นสรุปแล้วถุงตัว scrotum ก็เลยเป็นตัวทำหน้าที่เป็นตัวรักษา อุณหภูมิ นะครับทำให้ พอเหมาะนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับลูกอัณฑะได้ด้วยนะถ้าอุณหภูมิมันสูงเกินไปหรือเย็นเกินไปแน่นอนก็เกิดอันตรายต่อลูกอัณฑะซึ่งกำลังผลิตตัวอสุจิอยู่ นะครับอันนี้จากภายนอกนี่จากภายนอกอีกตัวเราเห็น penis นะตัว penis เนี่ยตัวแท่งตัวอวัยวะเพศชายเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วมันก็เป็นเนื้อเยื่อซึ่งมีลักษณะการยืดหยุ่นหดได้ นะฮะยืดได้เราเรียก erectile tissue erectile ก็คือยืดได้หดได้ นะ erectile ซึ่งภายในแล้วเนี่ยประกอบไปด้วยเส้นเลือดมากมายเลยการที่อวัยวะเพศผู้ชายแข็งตัวได้ก็คือเส้นเลือดเลือดมาเลี้ยงตรงบริเวณนั้นเยอะมาก มันก็เลยมีกระตุ้นทำให้เกิดการแข็งตัว นะครับลักษณะของอวัยวะเพศชายที่ penis ก็เป็นลักษณะเหมือนหลอดลมหลอดเป็นหลอดกลมๆนะฮะซึ่งถ้าเราผ่าออกจะแบ่งออกเป็น3ส่วน นะฮะแบ่งเป็น3ส่วน มีส่วนที่เรียกว่า corpus cavernosum นะจะอยู่รอบๆกับ corpus spongiosum อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนฟองน้ำ spongio เนี่ยเหมือนฟองน้ำอยู่ นะจะมีหนึ่งส่วนซึ่งจะอยู่ทางด้านล่าง นะมีลักษณะเหมือนฟองน้ำหุ้มอยู่รอบๆท่อ urethra หรือท่อปัสสาวะ นะครับอันนี้ก็ใช้เป็นทางผ่าน ต้องเป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะและน้ำอสุจิที่ออกสู่ร่างกาย นะแต่ตัวไอ้ cavernosum นี่จะอยู่รอบๆเดี๋ยวดูรูป อันนี้ อันนี้ภาพไม่ชัด อันเนี้ยเนี่ยถ้าเขาผ่าไปแล้ว นะตรงนี้ จะเป็นเหมือน ตัวอันนี้ตัว ไม่ชัดไม่ได้ผ่ามันต้องผ่าตัดขวางนะเดี๋ยวไปดูอีกภาพหนึ่ง ภาพนี้จะไม่ชัดไม่เป็นไร ไปดูใหม่ นี่ชั้นนอกสุดขององคชาตเนี่ยจะมีหนังหุ้มอยู่ตลอดเลย แน่นอน แล้วก็หุ้มไปถึงความยาวของสิ้นสุดของส่วนปลายที่เราบานเหมือนดอกเห็ดที่เรียกว่า glans penis เนี่ยนะฮะ ตรงนั้นพอหุ้มไปเสร็จมันก็จะมี เหมือนตัวเยื่อพังผืด ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างตัว glans penis กับตัวผนังไอตัวเยื่อหุ้ม นะครับตรงนั้นเราเรียกว่าเส้นสองหรือเราเรียกว่าทั่วๆไปเล่น ไม่ใช่เล่นสองสองสองเส้นสองเขาเรียกว่า คือจุดนั้นเป็นจุดที่ไวหรือสมัย ศาสนาบางศาสนาเนี่ยเขาใช้คลิป คือมันเป็นเยื่อ
อ๋อใช่ เดี๋ยวนี้เขา
ครับ
คิดตั้งแต่เกิดเลยไหมคะ
ก็เขาคลิปเร็วครับตั้งแต่เด็กเลยเพราะมันจะได้ไม่เจ็บมาก คือตัวนั้นเขาเชื่อว่าจริงๆไอ้ตัวนั้นมันจะคุมไม่ให้อวัยวะเพศนั้นเปิดออก ในบางคนเนี่ย ถุงไอ้ตัวเยื่อหุ้มอวัยวะเพศชายเนี่ยมันปิดครับ มันปิดแล้วก็ มันไม่ขยายตัว แล้วก็เกิดความหมักหมมทำให้เกิด ความสกปรกได้ ทางศาสนาอิสลามก็เลยเชื่อว่า ต้อง คลิปตรงนี้ก็คือตัดออกจะได้เปิดผนังตัวนี้ให้สามารถทำความสะอาดภายในของอวัยวะเพศได้ไอ้ตรงรอบภายในได้ นะครับ ซึ่งเขาบอกไอ้ตรงนี้มันมีความไวต่อความรู้สึกมาก เนื่องจากมีเส้นประสาทมาเลี้ยง นะครับมีเส้นประสาทมาเลี้ยง นั้นถ้าไปสัมผัสหรืออะไรมันก็จะมีความไว นะครับ หนังที่หุ้ม glans penis นะครับเราเรียกว่า prepuce นั่นเองนะครับ prepuce หรือ foreskin นะ prepuce หรือ foreskin ตรงส่วนเนี้ย นั้นก็ต้องคลิปออก อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับโอเคตรงนี้เห็นแล้ว อันนี้ก็ยังเห็นภาพ ยังไม่ได้ตัดขวางเท่าไหร่แต่ที่เราเห็นสองด้าน corpus cavernosum ซ้ายขวาเนี่ยนะฮะมันเป็นตัวคุมอยู่รอบแต่ด้านล่างเราจะไม่เห็น เป็น spongiosum ทีนี้ถ้าเราเห็นผ่า เราดูลูกอัณฑะนะครับ testis ใน testis เนี่ยจะแบ่งเป็นห้องห้องห้องจะมีเส้น มีเส้นขาวๆเล็กๆนะครับ เป็นเหมือนด้ายนะฮะเป็นหยัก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 ขดขดกันรวมตัวกันอยู่ตรงนี้ ไอ้เส้นด้ายหยักหยักขดขดรวมตามจะแบ่งเป็นห้องๆตัวเนี้ยเวลายืดออกมายาวเลยนะครับ มันจะเป็นตัวสร้างอสุจิครับ มันจะเป็นส่วนที่สร้างอสุจิ นะครับ พอสร้างเสร็จตัวอสุจิก็ มาอยู่ที่ก้าน อัณฑะตรงนี้เราก็เป็นตัวที่เก็บก่อน ตัวพักในระดับแรก พอสร้างแล้วก็มาเก็บตรงนี้ พอเก็บได้เต็มที่แล้วก็ค่อยๆวิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปตามท่อของ ductus deferens หรือท่อนำอสุจิ ขึ้นไปขึ้นไป นะครับแล้วก็วิ่งมาเก็บที่ไหนครับ อันนี้ถุงเก็บน้ำเชื้อหรือ seminal vesicle ถุงเก็บน้ำเชื้อซึ่งมีสองข้างเห็นไหม แล้วก็ ตัว prostate gland หรือต่อมลูกหมากก็ทำหน้าที่สร้างอาหารสร้างน้ำ นะฮะเพื่อจะเลี้ยง ให้ตัวอสุจิอยู่ได้ อสุจิก็ต้องกินอาหารกินน้ำกินวิตามินกินอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับ ตัว prostate gland แล้วก็หลั่งน้ำหรืออาหารพวกนี้แล้วก็มีให้มีสภาพความ เป็นด่าง ตรงนี้จะเป็นด่างนะฮะเป็นด่างที่เหมาะสม ทำให้อยู่ได้ และตรงนี้ก็เป็น Cowper's gland หรือ bulbourethral gland อีกครั้งหนึ่งที่จะเป็นตัวต่อมขับเมือกที่ทำให้หล่อลื่น นะฮะท่อนำปัสสาวะให้หรือท่อนำน้ำกามออกมานั่นเอง นะก็คล้ายๆกัน นะครับ อันนี้ก็คือโครงสร้าง ทางด้านการแพทย์แล้วเราถือว่าไอ้ตัวที่หนังหุ้มปลายที่ติดอยู่นั้นไม่มีประโยชน์ทางการแพทย์ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค แล้วก็อาจจะทำให้มีการติดเชื้อโรคได้ง่าย นะครับ ถ้ารักษาความสะอาดได้ดีก็จะทำให้เกิด เพราะฉะนั้นก็มีการขลิบตัดออก เราเรียกภาษาอังกฤษตัวนี้ว่า circumcision circumcision นะ มีกรณีผิดกันแล้ว เมื่อไม่เท่าไหร่ปีหรือ 2 ปีมาเองนะฮะ มีคลินิกอยู่คลินิกโดนฟ้อง เพราะว่าเด็กเขาแม่เขาพาเด็กไปที่คลินิก แล้วก็ไม่รู้ไปสั่งกันที่ท่าไหน จริง ๆ เด็กไม่ต้องการไปขลิบนะครับ แม่จะให้ไปรักษาอะไรนะ อะไรสักอย่างที่มันขึ้นด้วย circumduction หรือ cir อะไร สักอย่างผมจำไม่ได้นะ คือมันขึ้นภาษาอังกฤษเหมือนกัน แต่นี่หมอด้วยความที่เขียนเร็ว เขียน cir แล้วก็ตรงหลังยิกๆเข้าใจไหมฮะ จริง ๆ มันไม่ใช่ circumcision แต่เป็น cir อะไรผมจำไม่ได้นะ ปรากฏว่าพอเข้าไปแล้วก็หมอหรือพยาบาลพยาบาลมั้งเห็นใบออเดอร์หมอ เห็นใบสั่งหมอก็เลยไปตัด นะครับ ไปคลิปตัวนี้ออก เขาก็เลยฟ้องเอาเพราะเขาไม่ได้มาคลิปเขามาทำอะไรผมจำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปค้นนะคือชื่อภาษาอังกฤษต้นโต้ต้นมันเหมือนกัน ก็เกิดแล้วหมอเราก็ชอบนะเขียนยาก็ตัวบนตึ๊ดๆตัวล่างไอ้ตัวหลังๆก็เป็นไง ยิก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 ใช่ไหม
ใช่
เขียนกันอย่างนั้นแล้วปรากฏก็เกิดความผิดพลาดขึ้นจริงๆโดนฟ้องกันไป นะครับเพราะว่าถ้าอาจารย์จำได้นะฮะแต่จำภาษาอังกฤษตัวนั้นไม่ได้ว่ามันทำอะไรทำไมมันคล้ายกัน นะครับมันเข้าใจผิดนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้เราก็ได้อีก ส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยว คราวหน้ามา